ครับนี่อัน สวดเก็ดปลาครับ
คือจันพี่น้อง นี่ละอาหารสองมันนี่ เห็นบ่ เฮ็ดจะได้กินเนาะป่นบ่
เห็นอยู่พอ
ป่นบ่พี่น้อง
ต้มเปียงล่ะ
ตัวป่นบ่ อุ้ยบ่เข้าไปพี่น้องมีก็ได้ มาเด้อมากินของกันเด้อ อืม อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แช่น้ำอันนี้ก่อน แช่น้ำร้อน
ยกน้ำเอาไว้ก่อนครับ
แช่น้ำซาเขาอ้อยใช้บ่สิบ่กุยแห้งบ่ข้าวแห้ง พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง โลอีดอกโลกลัวอีดอกโลขีดอีดอกคือ เสร็จภารกิจแล้วบัดไม่ถ่าแต่ไฟห่อนพี่น้อง บ่ห่อน เอาหัวคาซะก่อนพี่น้องเอ้ย
แมวก็ฮ้อง
เดี๋ยวจะเอาให้กินเรื่องอะไร หางปลายังอยู่ นี่เตรียมที่ไข่
นี่ครับเตรียม
ข้าหัว แม่นบ่
ข้าหัว
นี่หยัง
หัวคา
บ่ อยู่นอกบ่ได้ซื้อดอกหัวคาแต่ในกรุงเทพได้ซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มีหมูปูผู้ปูไว้ก็ได้กินบ่ได้ซื้อ คนคนก็เพื่อนดาดดาดฟ้าเอาไปปลูกเพื่อนปลูกข้าว นะครับบ่ได้ซื้อคือกัน อ่าใส่หลายบ่ได้มันเหื่อนเด้พี่น้อง ไปแล้วหัวข่า ที่ไข่บัดพี่น้อง
ตะไคร้ไปหาใส่ละตะไคร้
นี่ละ
ไปเอาตะไคร้นำกันครับ
นี่หาง่ายเพราะว่าเขาปลูกก็จะกินอยู่แต่
อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะครับ
นี่ผักเปร เขาจะหั่นจะเอาผักเปใส่แล้วปลูกก่อน ไม่ได้ซื้อดอกท่านไม่ซื้อเลยที่อยู่บ้านนอกเขา หลังจากมันห่อนหมดละแกสิเอาปลาใส่พี่น้องเอ้ย ใส่เวลารุนในจังหน่อย
จักสิโดนบ่โดนผ่านเวลาสุดๆเด้ครับ
พี่เนี่ยกินมัน ได้กิน แมวแมวแมว
เคี้ยว
จะมาดับดับดับมาแมว
นี่ก็เกลือแมวครับ เงี้ยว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  คลิปนี้บ่ได้ตัดต่อเด้อครับ ทั้งเกลือแมวทั้งเกลืออันนี้ มาทำแม่เงี้ยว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  เงี้ยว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  ไปไปกินข้าว หรือสิให้กูอุ้มพุ่นติจั่งไปโอ้ย วางไว้ไสพอให้มันกิน
กูเด้เถิงเด้
เอานี่ แมวกินข้าวครับ ไปเบิ่งอันหม้อต้มปลาครับ
ไล่สดบ่เย็น นั่นลูก
ครับวิดีโอนี่ละพอ
โอ้ยมึงมันสิเข้าได้ถ้าเกินหานาที
อันช่วงนี้ผมก็ขอพักคลิปเอาไว้ก่อนครับจะเบิ่ง ตอนหน้าครับ ต้มปลามื้อนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ